อ่ะมาดูกันวันต่อต้านคอร์รัปชันคอร์รัปชันสากลนะครับ
ค่ะ
วันนี้นี่ในการรำลึกถึงวันที่เก้าธันวาคมซึ่งเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา แล้วก็รวมทั้งครม.บางส่วนก็ได้ไป ร่วมงานนะครับท่านนายกก็เป็นประธานแล้วครับประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านการทุจริต
ค่ะ
ในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล
ค่ะ
ประเทศไทยนะ
อืม
ภายใต้แนวคิดว่า
ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกง
อ๋อนี่ก็มีทุกภาคส่วนแล้วก็ไปร่วมกัน
ค่ะ
แม่งานแน่นอนแล้วครับที่นนทบุรีก็คือปปช
ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคุณแอนเคยไปไหม
ปปชเห็นแต่ข้างทำเนียบ <laughs> ตรงนั้น
อันนั้นมัน
เป็นพิพิธภัณฑ์ใช่ไหม
เป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว
อืม
โน่นก็ไปอยู่สนามบินน้ำนน
ค่ะ
ย่านโน่นอยู่ใกล้ๆกับสำนักงานสลากกินแบ่ง
ค่ะ โอ้นั่นเป็นเป็นออฟฟิศใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ปปช สนามบินน้ำ
ว่างๆ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไป
ค่ะ
จะได้ไปเยี่ยมปปชด้วยอืม
สองตัวได้ไหม <laughs> ขอให้ขอให้ไปไหม
สองตัวก็ นี่เลยพี่รับพี่รับแรกแล้วกันอืม
เออตรงแบงค์ตรงไหนนะปั๊มใช่ไหม ค่ะ
ท่านนายกก็กล่าวว่าองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะ
ค่ะ
ก็ได้กำหนดให้วันที่เก้าของทุกปีเก้าธันวาคมทานโทษเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล เพื่อให้ประชาคมโลกตระหนักถึงภัยร้ายแรงจากการทุจริต และเพื่อร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ในการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันอย่างจริงจัง
อืม
สำหรับประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกองค์การขององค์การสหประชาชาตินะ ก็ได้ให้ความสำคัญกับการต่อต้านการทุจริตในทุกรูปแบบตลอดมา รัฐบาลได้ร่วมกับสำนักงานปปช แล้วก็ปปท
ค่ะ
นะรวมทั้งองค์การต่อต้านคอร์รัปชัน ประเทศไทย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาคประชาสังคมนะ
อืม
แล้วก็ภาคีเครือข่ายจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลขึ้น เพื่อร่วมกันแสดงจุดยืนพร้อมๆกับคนไทยทุกส่วนที่จะ
ไม่ทำไม่ทนและไม่เพิกเฉยต่อการทุจริตอีกต่อไป
ไม่เพิกเฉยแน่นะ
อืม ได้ไหม
อืม ก็ไม่ควรจะเพิกเฉย
อืม
นะ ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในวันนี้แต่จะต้องอยู่ในจิตใต้สำนึกของทุกคนที่จะต้อง ทำกันทุกๆวันนะ
ค่ะอ่ะ
อันนี้นายกก็ประกาศ
อ่าท่านก็บอกทุกคนทราบถึงปัญหาคอร์รัปชันนะคะส่งผลเสียหายต่อประเทศทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองค่ะโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติหรือว่า ที ไอ ค่ะได้สะท้อนปัญหาการทุจริตที่เป็นจุดอ่อนของประเทศไทยที่สำคัญก็คือการซื้อขายตำแหน่งการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างการเรียกรับสินบนตลอดจนการใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายที่เอื้อประโยชน์ต่อกันการไม่สามารถแยกแยะผลประโยชน์ส่วนรวมกับประโยชน์ส่วนตนและความไม่โปร่งใสในการใช้งบประมาณนะคะซึ่งจากปัญหาดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าการทุจริตเป็นภัยต่อชาติบ้านเมืองค่ะ
อืม คือบ้านเราจริงๆเนี่ยนะอย่างที่ สมัยโน้นแหละครับคุณแอนท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะ
ค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรีอดีตหัวหน้าพรรคกิจสังคมเนี่ยนะฮะ ก็เคยพูดว่านั่นแหละครับคือบ้านเราถ้าไม่โกงกันเนี่ยนะ
อืม
เอาทองคำมาทำเป็น ถนนได้เลยนะ
โอ้โห
<laughs> คือภาพให้ พูดให้เห็นภาพว่า นี่แหละเงินที่มันสูญเสียจากการคอร์รัปชันน่ะนะ
ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยโกงกันลำบากนะเมื่อก่อนเนี่ยโกงแบบหัวคิวนะ
อืมอืม
ใต้โต๊ะ นะอย่างเก่งยกนิ้วนะ ขอยี่สิบล้านนะ
อ่า รู้กัน
รู้กันอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มันทุจริตเชิงนโยบาย
ค่ะ
ออกแบบโครงการร่วมกันคือกินกันตั้งแต่การกำหนดนโยบายโน่นนี่นั่นนะ
อืมใช้บริษัทมารับ
โอ้โหหลายทอดหลายนั่นนะนะฮะ
อืม
อย่างนี้แหละ แล้วก็ยังมีปัญหาเชิงโครงสร้างอีกนะวันนี้นายกก็มีอยู่วรรคตอนหนึ่งนะ
ค่ะ
ท่านนายกย้ำว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความ
ไม่ยุติธรรม
ไม่ยุติธรรมดังนั้นรัฐบาลก็จะปรับ
อืม
จากสโลแกนเนี้ยจากไอ้ คตินี้นะ
อืม
จึงให้ความสำคัญที่สุดใน การติดตาม นำผู้กระทำความผิดมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้รับโทษตามกฎหมาย
ค่ะ
ตามพยานหลักฐานที่มีอยู่โดยไม่มีข้อยกเว้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือผู้มีอิทธิพลในสังคม
ค่ะ
คือบ้านเราเนี่ยออกแบบเรื่องการปราบโกงกันเยอะมากทีเดียวนะ
อืม
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านผู้ฟังคุณแอน
ค่ะ
อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่สิบหกของประเทศนะ
ค่ะ
ท่านก็เกลียด มากๆกับการทุจริตนะคอร์รัปชันเนี่ยนะ
อืม
สมัยท่านเป็นนายกแปดปีห้าเดือนนะนะ คือจุดแข็งของท่านคือนี่แหละครับ มีบารมีทำให้รัฐมนตรีเนี่ยโกงได้น้อยมาก
ค่ะ
โกงบางคนเนี่ยปรับครม.ออกเลย
อ๋อ
ท่านไม่สังกกรรมด้วย
ค่ะ
ท่านเคยแสดงความชัดเจนว่าอย่าไปไหว้คนโกง
ท่าน อืม
ถึงขนาดนั้น
อืม นี่
แล้วก็พลเอกเปรมก็เป็น นี่แหละครับศาลปราบโกงที่มีอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
ค่ะ
ศาลเนี่ยป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะที่สามเสนนะนะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีไปทุกภาคนี่
ค่ะ
อันนี้แหละก็เป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งจากที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ ดำริไว้
อืม
ว่าคดีโกงมันต้อง ต้องเร็ว
ค่ะ
มันต้องมีคล้ายๆมีศาลอีกอันหนึ่ง
ค่ะจัดการโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะ เออ
แยกจากคดีอาญาปกติไป
นั่นแหละครับเป็นศาลเป็น เป็นศาลปราบโกงไง
อืม
คือเมื่อก่อนศาลอาญาก็มีนะแต่เป็นแผนก
ค่ะ ค่ะ
แผนกคดีทุจริต
อืม
ตอนหลังก็ยกมาเป็นเป็นศาลเลย
ค่ะ
อันนี้ก็นำเรียนท่านผู้ฟังนะครับท่านผู้ฟังก็อาจจะรู้ๆอยู่แล้วนะครับ
อ่านายกก็ชื่นชมผลการดำเนินงานด้านการปราบปรามการทุจริตที่มีความก้าวหน้าตามลำดับเกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรมนะคะ บอกทุกคนร่วมกันไม่ทำความผิดไม่เรียกรับผลประโยชน์ใดๆ ซึ่งปัญหาทุจริตเป็นปัญหาของทุกประเทศแต่สามารถแก้ไขได้ หากทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรมไม่เห็นประโยชน์จากการทุจริต มีเกียรติยศศักดิ์ศรีตามวัยวุฒิและคุณวุฒิผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายในสังคมร่วมกันระมัดระวังดูแลเป็นหูเป็นตา
อืม
ส่วนผู้มีอำนาจผู้ที่รักษากฎกติกาก็ต้องร่วมกันดูแลรับผิดชอบ ยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการกับปัญหาการเรียกรับผลประโยชน์ ซึ่งจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามหลักฐาน และกระบวนการตรวจสอบที่ถูกต้องตามกฎหมายและเป็นธรรม โดยไม่ก่อให้เกิดปัญหาที่ทำให้สังคมไม่ไว้วางใจค่ะ
ผมว่าต่อไปนี่ก็ดีเหมือนกันนะมีชาวบ้านมีท่านผู้ฟังบางท่านเสนอมาว่า ต่อไปสสนักการเมืองรัฐมนตรี เสนาบดีอะไรเหล่านี้นะ
ค่ะ
หรือรวมทั้งข้าราชการระดับสูงนะ
อือฮึ
ก่อนรับตำแหน่งต้องสาบานออกทีวีเลย
ค่ะ
สาบานออกเสียงนะ
เอาอย่างนั้นเลย
ไม่ใช่อยู่ในใจนะ
ค่ะ
ขอให้มีอันเปลี่ยนไปเลยก็ว่ากันไปนะ
ค่ะ
วันนี้ในการประกาศเจตนารมณ์เรื่องเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลท่านผู้ฟังครับ ก็มีการ ท่านนายกได้กล่าวนำประกาศเจตนารมณ์นี้ด้วยนะ
ค่ะ
อย่างท่านท่านตัวนายกก็บอกว่า ข้าพเจ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย ขอประกาศเจตนารมณ์ว่าจะประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
ไม่กระทำการทุจริตและยึดมั่นในความยุติธรรมยึดถือ ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ค่ะ
จากปกปกป้องเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยจิตอาสาพร้อมทำความดี ด้วยหัวใจนี่
ค่ะ อืม
เอาละครับนี่ก็น้อมไม่ใช่ ก็รำลึกกันวันนี้วันสำคัญนะครับ
ค่ะ
ถ้าบ้านเมือง โปร่งใสสุจริตยุติธรรม
อืม
นะเหลือเงินนี่สองสามแสน
อืม
ล้านต่อปี
ล้านนะ หลักล้าน
หลักล้านไม่ใช่สองล้านนะ
ค่ะ
เป็นแสนล้านที่มันหายไปจากการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยนะท่านผู้ฟัง
แสนล้าน ค่ะ
เอามาสร้างรถไฟความเร็วสูงสร้างโรงพยาบาลโรงเรียน นะโน่นนี่นั่นได้อีกมากมายมหาศาลทีเดียว
อืม นะคะ
ก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะพรรคการเมืองเองก็เถอะ
ค่ะ
ก็ต้องแข่งขันเรื่องนี้
ใช่ นี่ล่าสุดหลายพรรคการเมืองเนี่ย เอ่อ มีการเปิดแคมเปญเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ออกมาแล้วนะ
ใช่ไหม
มี เดี๋ยวเบรกหน้ามาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ว่าแต่ละพรรคมีแคมเปญอะไรกันบ้าง
มีแคมเปญ จะล้างโกงให้สิ้นซากอะไรอย่างนั้นเหรอ
อ่า ใช่
จริงหรือเปล่า
บอกว่าอยู่กันไม่ได้เลยต้องแตกหักกันไปข้างนึงเลย
อ๋อนี่ผมรู้แล้วพรรคไทยภักดี
นะนี่นี่ <chuckles>